การ์ตูนชุดพระพุทธศาสนา แนวมนุษย์นิยม รอเธอมานานแล้ว นิทานธรรมวันนี้เรื่อง ความสำนึกผิดของพระเจ้าอาชาติศัตรู เมื่อครั้งพระเจ้าอาชาติศัตรูยังเป็นรัชทายาทเชื่อในคำยุยงของพระเทวทัตคิดจะแย่งบัลลังก์จึงจับพระบิดาไปขังไว้ในคุก ท้ายสุดพระบิดาคือพระเจ้าพิมพิสารอดตายอยู่ในคุก ต่อมาพระเทวทัตตาย พระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ได้รู้สึกเสียพระทัย อนิจจา ตอนนั้นข้าไม่ควรเชื่อฟังคำยุยงของพระเทวทัตทำให้บิดาข้าต้องตายจากไป วันหนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูฝันถึงพระบิดา อาชาติศัตรู อาชาติศัตรู ข้าคือพ่อของเจ้า แม้เจ้าจะคิดฆ่าพ่อ แต่พ่อไม่แค้นเจ้า พ่อเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ พ่ออภัยให้เจ้าด้วยพระเมตตากรุณาของพระพุทธองค์ ถึงอย่างไรเจ้าเป็นลูกของพ่อ ขอให้เจ้าสำนึกผิดโดยไว อยู่ในวิถีทางที่ถูกต้อง เฮ้อ พระบิดารักเมตตาข้าถึงขนาดนั้น ข้ากลับทำร้ายท่าน ตอนนี้คิดแล้วก็สำนึกเสียใจเหลือเกิน มีวันหนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูเสวยอาหารกับพระนางเวเทหิ ซึ่งเป็นพระมารดา หือ อุทัยพัฒน์ลูกเราไปไหนแล้ว เรียกเขามากินด้วยกัน ทูลมหาราชา เจ้าชายอุทัยพัฒน์กำลังเล่นกับสุนัขพระเจ้าค่ะ พระบิดาหาข้าหรือครับ ห้องห้องห้อง ทำไมเจ้าไม่กินข้าว ไม่ได้กินกับสุนัขข้าไม่กิน ตามใจเขาเถอะ ข้าเป็นพระราชา ต้องกินอาหารพร้อมสุนัข เพื่อลูกของตน ไม่งามจริงๆ กินข้าวพร้อมสุนัขเสียหายตรงไหน คนกินเนื้อสุนัขยังมี ตอนนี้เจ้ายอมกินพร้อมสุนัข เพราะความรักลูก แต่ก็ยังบ่นนั่นบ่นนี่ ฮ่าฮ่า อันที่จริงพ่อของเจ้าลำบากกว่านี้มาก แต่เจ้าไม่รู้เท่านั้นเอง จำได้ว่าตอนเจ้ายังเล็ก มีหนองที่นิ้ว เจ็บจนร้องไม่หยุด นอนไม่หลับ พ่อของเจ้าอุ้มเจ้าไว้แนบอก ใช้ปากอมนิ้ว เป็นแผลไว้ เพื่อคลายความเจ็บของเจ้า บางทีหนองก็ไหลจากนิ้ว เพราะความอบอุ่นของปาก พ่อเจ้ากลัวเจ้าตื่น ได้แต่กลืนหนองลงไป พ่อเจ้ารักเจ้าอย่างนี้ สิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ได้ เขาล้วนทำได้ พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ยินพระนางเวเทหิเล่าเช่นนี้ ก็วางอาหารลงเงียบๆ และลุกขึ้นเดินไปห้องข้างๆ พระเจ้าอาชาติศัตรูไม่อาจรับรู้ถึงเกียรติยศของกษัตริย์ได้อีก ใจพระองค์เหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ ไม่นานทั่วร่างของพระองค์ก็มีแผลหนองเหม็นเน่าทั่วร่าง โอ้ย ไม่เพียงใจข้าเจ็บป่วย ตอนนี้กายข้าก็เจ็บป่วยด้วย คงเพราะข้าทำให้พระบิดาต้องตาย ใครจะช่วยได้หนอ มหาราชาอย่าได้ทรงโทษพระองค์เอง สังหารพระบิดาเพื่อบ้านเมืองไม่มีความผิด เจ้าพูดเหลวไหล พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ฟังคำของนักบวชนอกรีตไม่เพียงไม่คล้อยตาม กลับยิ่งรู้สึกสำนึกผิดมากขึ้น ชีวกะโกมารภัจซึ่งเป็นหมอชื่อดัง ได้มารักษา มหาราชา ตอนนี้พระวรกายเป็นอย่างไรบ้าง ชีวกะโกมารภัจไม่เพียงกายข้าป่วย ใจข้าสิป่วยหนักกว่า แม้ท่านจะเป็นหมอชื่อดังทั่วแผ่นดิน แต่คราวนี้ท่านช่วยข้าไม่ได้หรอก มหาราชา โรคของพระองค์กระหม่อมรักษาไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ผู้เดียวในโลกที่รักษาพระองค์ได้ ก็มีแต่พระพุทธองค์ มหาราชา แม้กระหม่อมจะรักษาโรคทางกายของพระองค์ได้ ก็ไม่อาจรักษาโรคทางใจได้ พระพุทธองค์เป็นราชาแพทย์ ผู้ไม่อาจหาผู้ใดเปรียบ หากมหาราชายอมไปเฝ้าพระพุทธองค์จักช่วยได้แน่ พระพุทธองค์เป็นดั่งทะเลใหญ่ ไร้ขอบเขต สามารถรองรับแม่น้ำร้อยสาย ความทุกข์ของมหาราชาเกิดขึ้นที่ใจ ต้องรักษาจากจุดเริ่มต้นของโรค จึงสามารถรักษาอาการป่วยทางกายที่ตามมาได้ ชีวกะโกมารภัจท่านพูดถูก ข้าก็อยากไปเฝ้าพระพุทธองค์ แต่จะทรงยอมช่วยข้าหรือ ข้ากับพระเทวทัตทำเรื่องผิดต่อพระพุทธองค์มากเหลือเกิน มหาราชา บาปของพระองค์ บิดาของพระองค์ยังอภัยให้ก่อนที่จะจากไป บิดาของพระองค์เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์ ศิษย์ยังสามารถให้อภัย พระพุทธองค์ผู้ทรงเมตตากรุณาโปรดสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย มหาราชา กระหม่อมเคยได้ฟังพระพุทธองค์ตรัสว่าคนเราหากผิดขอเพียงรู้สำนึก ตระหนักรู้ในความผิดของตนอย่างแท้จริงสำนึกตนต่อหน้าพระรัตนตรัย ก็จะทอนลงได้ หากมหาราชารู้จักสำนึกผิดจริง ก็เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพระองค์ กระหม่อมยังเคยได้ยินพระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้มีปัญญาไม่กล้าทำบาป หากทำบาปโดยไม่ตั้งใจ ก็ยังรู้จักสำนึกผิด ผู้โง่เขลาไม่เพียงผิดแล้วไม่รู้จักสำนึก ยังพยายามปิดบังซ่อนเร้น หากมหาราชาไปขมากรรมสำนึกผิดกับพระพุทธองค์ แสงแห่งเมตตากรุณาของพระพุทธองค์ย่อมส่องสว่างมาถึง เป็นอย่างนั้นจริงหรือ ความรักเมตตาของพระพุทธองค์ไร้ขอบเขตสิ้นสุดเพื่อแผ่ถึงสรรพสัตว์ ทรงรักโดยปราศจากความลำเอียง ยากดีมีจนก็ทรงช่วยให้พ้นทุกข์ ทรงอนุญาตให้พระภัททิยะซึ่งเป็นวงกษัตริย์ออกบวช และก็ให้พระอุบาลีซึ่งอยู่ในตระกูลต่ำออกบวช ทรงรับนิมนต์จากเศรษฐีอย่างอนาถบิณฑิกะ ในขณะเดียวกันก็รับนิมนต์จากคนยากไร้ โปรดรับพระมหากัสสปะซึ่งห่างไกลกิเลสให้เข้าสู่พระศาสนา ขณะเดียวกันก็รับพระนันทะ ที่หลงในราคะเข้าบวช คนอย่างนางหารีตี และองคุลิมาน คนอื่นได้ยินชื่อก็กลัว พระพุทธองค์กลับไปโปรดพวกเขาด้วยพระองค์เอง ไม่ว่ากับผู้ใด ก็ทรงปฏิบัติด้วยความเป็นธรรม ขอมหาราชา อย่าได้ลังเลอีกเลย มหาราชา ตอนนี้พระพุทธองค์นำสาวกทั้งหลายมาแสดงธรรมยังวัดชีว กัมพวัน ที่กระหม่อมสร้าง หวังว่ามหาราชาจะเสด็จไปเฝ้า นี่เป็นโอกาสดีที่หาได้ยากยิ่ง ท่านจงช่วยเลือกวันดีๆให้ข้าเถิด ข้าจะไปเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลให้ทราบความสำนึกผิดของข้า มหาราชา ตามหลักพระศาสนา ไม่มีความเชื่องมงายเรื่องฤกษ์วัน ทรงสอนศิษย์ทั้งหลายเสมอไม่ให้เสี่ยงทายดีร้าย ปฏิบัติตนตามพระธรรม ฤกษ์ใดตามเป็นฤกษ์ดี พระเจ้าอาชาติศัตรู ดีพระทัย เตรียมของไปถวายจำนวนมาก ทรงนำคณะคนจำนวนมาก เดินทางมายังวัด ชีวกัมพวัน ระหว่างทางก็ยังทรงหวาดวิตก ชีวกะโกมารภัจ มหาราชามีอะไรเหลือพระเจ้าข้า ข้าคิดถึงพระพุทธองค์ทรงเป็นพระอริยะ ส่วนข้า เฮ้อ เป็นพวกเดียวกับพระเทวทัต ฝ่ายตรงข้ามพระพุทธองค์ พระพุทธองค์จะช่วยคนเช่นข้าหรือ ข้าว่าเรากลับกันเถิด มหาราชา รักที่พ่อแม่มีต่อลูกนั้นเท่าเทียมกัน แต่พ่อแม่จำนวนมากจะห่วงใยลูกที่เจ็บป่วยมากกว่า พระพุทธองค์ ก็ทรงเมตตากรุณาสรรพสัตว์เช่นเดียวกัน แต่ยิ่งสนพระทัยผู้มีบาป ขณะที่พระเจ้าอาชาติศัตรู ยังลังเลอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงลอยมาในอากาศ อาชาติศัตรู ข้าคือพิมพิสารพระบิดาของเจ้า เจ้าต้องฟังชีวกะโกมารภัจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเสีย พระบิดา เมื่อถึงวันหนึ่ง พระพุทธองค์ก็ต้องปรินิพพาน อาชาติศัตรู เวลานั้นโลกของเจ้าใครจะรักษา อาชาติศัตรู จงนับถือพระพุทธองค์ จึงจะได้รับการช่วยเหลือ พระเจ้าอาชาติศัตรู ได้ยินน้ำเสียงเมตตาของพระบิดา ก็แน่นในอกจนล้มลง พอตื่นขึ้น หมอชีวกะโกมารภัจก็พาพระองค์ลงจากรถและมายังวิหาร ที่พระองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ พระพุทธองค์พระเจ้าข้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ด้วย มหาราชาเธอมาพอดี เรารอเธออยู่นานแล้ว พระพุทธองค์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควร ผู้มีบาปหนาอย่างข้าพระองค์นี้ พระองค์ไม่เพียงไม่ขับไล่ ยังตรัสด้วยความเมตตา ความกรุณาของพระองค์ เพื่อแผ่ถึงทุกชีวิต วันนี้ข้าพระองค์จึงได้รู้อย่างแท้จริง ข้าพระองค์ทำร้ายพระบิดาจนตาย ข้าพระองค์เสียใจนัก กายใจไม่สบาย ขอพระพุทธองค์ทรงเมตตากรุณา โปรดข้าพระองค์ด้วย คนเราทำผิด ก็ต้องรู้จักสำนึกผิด รู้สำนึกด้วยความจริงใจ อย่างสุด ในบาปที่ได้กระทำ รู้ผิดแล้วแก้ไข นับเป็นคนดี การสำนึกในความผิด เหมือนสมุนไพรรักษาโรคและกิเลสทั้งมวล รู้ผิดแล้วแก้ไข กลับตัวกลับใจ บาปหนาเพียงใดก็จะค่อยๆเจือจาง วันหน้าเธอจงตั้งใจ ปกครองราษฎร ใช้คุณธรรมในการปกครอง ตั้งอยู่ในความเมตตากรุณา ย่อมเป็นที่เคารพของราษฎร เรื่องที่ผ่านไปแล้วสำนึกแต่แก้ไขไม่ได้ นับจากวันนี้ไป จะปรับปรุงตัวใหม่อย่างไร จึงเป็นเรื่องสำคัญโดยแท้จริง ขอเพียงเธอทำแต่ความดี ก็จะมีความสุข ข้าพระองค์ได้ฟังคำชี้แนะ ข้าพระองค์เกิดความหวังและความมั่นใจในชีวิตใหม่ พระเจ้าข้า คนเลวกลับใจสูงค่ายิ่ง ในที่สุดพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ได้รับการช่วยเหลือ น้อมนำตนนับถือพระพุทธศาสนา จบการบรรยายนิทานธรรม เพียงเท่านี้ สาธุ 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 อนุโมทามิ